กล่องนี้มันจะแตกนะครับผมทำแตกไว้เมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นบรรยายไทยนะไม่ใช่ภาคไทยนะครับ แต่บรรยายไทยเนี่ยเป็นสีแถบเหลือง ถ้าภาคไทยเนี่ยเป็นสีแถบแดงนะครับ อันนี้เป็นบรรยายไทยเหมือนกันนะครับ เขียนชื่อว่า เสียงในฟิล์มตัวหนังสือไทยนะครับผม มันมีแต่บรรยายไทยครับบรรยายไทยนะไม่ใช่ภาคไทยนะครับ บัวน่าวิสต้าโฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่ง ปัจจุบันนี้บัวน่าวิสต้าเลิกใช้แล้วนะครับโฟกัสไม่เท่าไหร่ฮะ บัวน่าวิสต้าเลิกตั้งแต่ปี 2550 นะครับ อันนี้เป็น หนัง เฉินหลงกับโอเว่นวิลสันนะครับ มีโลโก้เพิ่มเติมคือ สปายกลาสเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ อันนี้ก็เป็น MVD นะครับผมไม่ใช่ ซีวีดี นะครับ แต่ ซีวีดี เลิกใช้ดิสนีย์หนังดิสนีย์นะผม โดย หนังดิสนีย์ไปที่ MVD นะครับ แล้วก็มีโลโก้เพิ่มเติมคือ Mandeville Film แล้วก็มีเรทภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่13 ปีขึ้นไปนะครับ มีเขียนว่าผู้ผลิตและผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์และจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยคือบริษัท MVD จำกัด MVD Company Limited นะครับ แต่ไม่ใช่ Rose Media Entertainment นะครับผมอ๋อขอผิดขออภัยฮะใช้พูดพูรีอย่างเดียว ผมไม่รู้จักวางจำหน่าย ในปีที่แล้วนะครับผม ในทะเบียนการอนุญาตในทะเบียนการอนุญาตนะครับผมไม่ใช่อนุญาตกรุงเทพนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ www หรือ www.mvd.co.th นะครับ อันนี้แผ่น2อันนี้แผ่น1นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่น2กับแผ่น3หนังเรื่อง Pearl Harbor นะครับ Touchstone Home Entertainment ลิขสิทธิ์ของบริษัท Touchstone Home Entertainment ไม่ใช่ Buena Vista นะครับผมหรือ Disney อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีโลโก้เพิ่มเติมคือ Jerry Bruckheimer Film นะ แต่ดอนซิมสันเสียชีวิตแล้วนะฮะ มีชีวิตในปีที่แล้วนะครับ ปีเมื่อก่อน ดอนซิมสันเสียชีวิตแล้วนะ แผ่น2อันนี้แผ่น3ไม่มีดิส1นะครับไม่มีแผ่น1นะครับ เมื่อกี้ปู่ผม เมื่อกี้ปู่ติ๋มผม เมื่อกี้ปู่ทำ แผ่นนี้แผ่น1หายนะครับ ปีที่แล้วเมื่อก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังฉายนะครับ เขาถ่ายหนังกันหมดนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มเติมคือ Medieval Film อีกแล้วนะครับ น้องมันร้องไห้นะครับผมจะไปตีให้มันแรงๆเลยฮะ ตีให้มันแรงๆให้เลือดออกเลยฮะเหมือนแต่พ่อสายโหดนะ ผมก็สายโหดเหมือนกันฮะ ตีพ่ออย่างเดียวฮะ มีเสียงเด็กร้องนะฮะผมไม่ชอบนะครับ โอเคต่อหนังต่อไปฮะ กูจะตีมันให้ตายเลยฮะ แล้วก็เป็นหนังเลสเบี้ยนนะครับผม หนัง LGBTQ+ นะครับ เช่น เซนดาโอ ก็มาแสดงด้วยนะครับ ต่อไปฮะ อันนี้เป็นหนังคาวบอยนะครับผม แล้วก็มี รับกระเป๋าฮิดาโก้ของแท้จากอเมริกาฟรี ดูรายละเอียดจากคูปองในภายในกล่อง ส่งก่อนคว้าสิทธิ์ก่อนใครนะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์คือดิสนีย์นะครับ ผมไม่มีโลโก้เพิ่มเติมคือ Cassie Silver Production นะครับ แผ่น2นะ อ้าว แผ่นหล่นนะ ปัดฝุ่นก่อนออกก่อนนะ มีรอยเยอะพอสมควรนะครับ ดูก็ได้ 90 80 70% ก็แล้วแต่ แล้วก็ยังใหม่คือ 100% นะครับ ต่อไปครับ หนังนี้ 18 ปีขึ้นไปนะผมไม่กล้าดูเลยนะ ไอ้หนังโคโยตี้นะ หนังสาวนะ สาวแดนซ์ สาวขาเดฟนะฮะ แล้วมีโลโก้เพิ่มเติมคือ Jerry Bruckheimer Film อีกแล้วนะครับผม อันนี้อีกแล้วนะครับผม คือสติ๊กเกอร์ Buena Vista Home Entertainment หรือ Disney แล้วก็แล้วแต่ นะครับ เป็นหนังที่ห้ามออกอากาศนะผม หนังโคโยตี้อัคลีบาร์ห้าวสาวฮอตนะครับผม เนี่ย นี่ฮะ เป็นผู้หญิงจะเต้น เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เต้นอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะ เต้นอย่างเงี้ยฮะ เป็นดีเจนะครับผม ผู้ผลิตคือ Red Beat เนี่ย ที่ใช้ทำ ปี 2551 คือ DJ vs Coyote Idol นะ คุณรู้จักไหมครับ Red Beat ฮะ แต่รู้จักเหมือนกันนะ ราคาปกติ 190 บาทนะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตของ อะไรก็ไม่รู้ฮะของผู้หญิงโคโยตี้นะครับผม แล้วก็มีแท็บกีตาร์เป็นกีตาร์นะครับผมแล้วก็กลองยามาฮ่านะครับผม แผ่นหนึ่ง หลุดอีกฮะปัดก่อนปัดก่อน อันนี้แผ่นสอง แล้วก็มีผู้หญิงโคโยตี้5คนนะ มีทั้งแสดงอะไรก็ไม่รู้ฮะผมไม่รู้จักอะไรเลย เดี๋ยว อันนี้เป็นหนังสงครามนะครับ หนังสงคราม สงครามอะไรสงครามอัศวินนะแล้วก็มีนั่นก็คือลุ้นโชคคิงอาทูบินตรง สู่อังกฤษ2ที่นั่งกับ British Airways แล้วก็นี่ก็คือ เดี๋ยวก่อนนะ ดูรายละเอียดในกล่องนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Jerry Bruckheimer อีกแล้วนะครับผม นั่นคือ Original Theatrical Version นะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันนี่คือเวอร์ชันของโรงภาพยนตร์นะ แต่ฉายคือ Major Cineplex ที่เคยฉายเมื่อกี้นะเมื่อก่อนนะ ปี 2547 นะครับผม แต่ไม่ได้เข้าฉายนะครับผม โอ้ นี่คือ www หรือ www.cvdgroup.com นะ ซึ่งปัจจุบันนี้เว็บไซต์ปิดใช้บริการเรียบร้อยนะ เนื่องจาก BC World มาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นหนัง เบสบอลคริกเก็ต หนังกีฬานะผมหนังกีฬา แล้วก็มีนักแสดง คือเบอร์นี่แม็กนะ นักหวดมือทองนะ แล้วก็มีก็คือ Dimension Miramax Home Entertainment นะผม ซึ่งเป็นรุ่นของดิสนีย์เดียวกันเลยนะซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของ Paramount Pictures ไปแล้วนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเติมคือ Spy Card Entertainment อีกแล้วนะครับผม เป็นหนัง สนามกีฬานะครับผม หนังสนามกีฬา นะครับ ต่อไปฮะ นี่เป็นหนังต่างดาวนะครับ มนุษย์ต่างดาว เป็นหนังมนุษย์ต่างดาวจักรวาลนะ แล้วก็มี นักแสดง เพียบเลยฮะ มีนักแสดงทั้ง5คนนะ แล้วก็มีสไปการ์ดอีกแล้วนะ เดี๋ยวคันนะ แล้วก็มีหุ่นยนต์นะฮะ หุ่นยนต์สีขาวนะ เป็นหนังตลกของมนุษย์จักรวาลนะ แผ่น2หนังต่อไปฮะ เป็นหนัง วูเซียนะ เป็นหนังจีนนะ เป็นหนังฮ่องกงนะ คือ จอมคนพังงาดโลกนะ ทัชโตนเหมือนกันเลยฮะ ซึ่ง เป็นหนังเดี่ยวนะ เป็นหนังบู๊ของหมัดเทวดานะ แต่ไม่มีโลโก้ Touchstone Pictures อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเปิดแล้ว ต่อไปฮะ เป็นหนัง โคคริกมานอนะ เป็นหนังทาสนะ เป็นหนังทาส คฤหัสถ์เป็นหนังทาสคฤหัสถ์นะ แล้วก็มีนักแสดงคือเดนิส แควด ชารอน สโตน จากภาพยนตร์คือ Basic Instinct นะ เจ็บธรรมดาเจ็บธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ เป็นชื่อไทย โอเค แล้วก็มีโลโก้เพิ่มเติมคือ Cassie Silver Production แล้วก็ Beacon Picture นะครับผม ซึ่งเป็นหนัง แอคชั่นของ พนักงานดับเพลิงนะผม เป็นหนังดับเพลิงนะ อันนี้เป็นหนังทหาร เป็นหนังค่ายทหารนะครับผม เป็นหนังภาพยนตร์คือ ค่ายทหารนะ เกณฑ์ทหารนะครับผม แล้วก็มีมวยด้วยนะครับ เป็น มวยปล้ำนะ คือไม่ใช่มวยไทยหรือมวยสากลนะ นักแสดงคือเจมส์ฟรานโกนะครับ ไทริส กิฟสัน แล้วก็โจนาน่า บรูสเตอร์นะครับ ต่อไปครับ เป็นหนังโรแมนติกนะครับ ผมทำแตกอีกแล้วนะครับผม อ้าว ไม่แตกครับ เป็นหนังโรแมนติก คอมเมดี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้เพิ่มเติมคือเบียร์คอนนะครับ นักแสดงคือแอสตัน คุชเชอร์ แล้วก็อแมนดา พีทนะ แผ่นหนึ่งนะ นี่ใช้ได้นะครับ ดูได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ อ้าว มีลิขสิทธิ์นะครับผม อันนี้เป็นหนังบรรยายไทยอีกแล้วนะครับ จากผู้สร้าง จากผู้ผลิตภาพยนตร์ คือ M. Night Shyamalan นะ แล้วก็มีโลโก้เพิ่มเติมคือ Blinding It Picture นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทโลโก้ของ M. Night Shyamalan นะ เป็นหนังสยองขวัญนะ สองซีรีส์สุดท้ายนะ คือ สงครามหมื่น ล่าล้างจักรวาลนะ แล้วก็มีโลโก้ Touchstone Home Video นะครับ ไม่ใช่ Home Entertainment นะครับ เป็น Home Video แล้วก็มีโลโก้เพิ่มเติมคือ TriStar Picture ซึ่งเป็นค่ายของ Sony Picture นะครับผม อันนี้แผ่น2 แผ่น1นะ อันนี้แผ่น2 สุดท้ายแล้ว คือ You Again คุณลูกสุดแสบ คุณแม่สุดซวงนะครับ มีนักแสดงคือคริสตันเบล ซิกออนี่วีเวอร์ เจมี่ลีเคอร์ติส โอเดตยัสแมน แล้วก็เบตตี้ไวท์นะ ซึ่งเสียชีวิตแล้วในเดือนธันวาคมปี 2564 นะครับผม แต่อยู่คู่กับจอห์นเบเดน นะครับ แล้วก็มีผู้ผลิตของ MVD อีกแล้วนะครับผม แล้วก็มีเรทภาพยนตร์นะ ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นะ แผ่น2โอเค ครบแล้วนะครับ สำหรับ และนี่ก็คือ ภาพยนตร์ของ Touchstone Pictures นะครับผม แต่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน